พวกเราถูกใช้แรงงานอย่างแสนสาหัส และถูกบังคับอย่างไร้ความปราณี พวกเราถูกเฆี่ยนตีและก็ล้มลง พวกเราถูกทารุณกรรมแขนขาหัก แล้วก็มีคนล้มตาย และนี่ก็เป็นคำกล่าวของมิสเตอร์กันเนอร์ เคนเนต แฮร์ริสัน กองทหารต่อต้านรถถังที่ 4 ออสเตรเลีย ช่องเขาขาดหรือช่องไฟนรก เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางรถไฟสายมรณะ จากไทยไปพม่าในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 เกิดจากการตัดเจาะภูเขาหินด้วยมือของเชลยศึกสัมพันธมิตร เพื่อให้เป็นช่องเขาสำหรับสร้างทางรถไฟ เชลยศึกต้องทำงานวันละ 18 ชั่วโมง เพื่อที่จะเร่งสร้างทางรถไฟสายมรณะนี้ ในเวลากลางคืนจะเห็นแสงสลัวลิบหลี่และเงาของเหล่าทหารเชลยศึกปรากฏบนผนังช่องเขา สถานที่แห่งนี้จึงได้รับการขนานนามว่า ช่องไฟนรกหรือ Hellfire Pass
ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ และรับชมคลิปใหม่ๆของช่องนิกเกิ้ลพาทัวร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับนิกเกิ้ลพาทัวร์
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ท่าเทียบเรือวัดถ้ำเขาปูนค่ะ ซึ่งเราจะขึ้นบันไดไปนะคะ จะเป็นทางรถไฟช่องเขาขาดค่ะ ลองตามมาเลยค่ะ
พอเราขึ้นมาเนี่ยก็จะเจอทางรถไฟเลยนะคะ และทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นช่องเขาขาดช่องที่ 2 ค่ะ ซึ่งบริเวณตรงนี้เนี่ยก็อยู่ใกล้กับวัดถ้ำเขาปูน ตำบลหนองหญ้า อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ช่องเขาขาดช่องนี้เนี่ยก็จะมีลักษณะที่สั้นกว่าช่องแรกค่ะ แม่ มีน้องหมามารอต้อนรับด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าจะกัดหรือเปล่าเนี่ย มาทางด้านขวามือกันบ้างค่ะ ทางทิศนี้ก็จะเป็นฝั่งของสถานีกาญจนบุรี และตรงนี้ก็เป็นจุดแรกนะคะ ที่เริ่มการตัดเจาะภูเขาด้วยมือ ของทหารเชลยศึกในสมัยสงครามโลกครั้งที่2ค่ะ ซึ่งช่องเขาขาดแห่งแรกจุดนี้เนี่ยก็ห่างจากช่องเขาขาดที่เป็นพิพิธภัณฑ์ และอนุสรณ์แก่แรงงานที่เสียชีวิต จากการสร้างทางรถไฟสายมรณะ ที่ตำบลท่าเสาอำเภอไทรโยค ดังคลิปที่เราเคยพาไปชมเมื่อปีที่แล้วประมาณ 83 กิโลเมตรค่ะ
ช่องเขาขาดแห่งแรกนี้ก็อยู่ตรงเสาโทรเลขที่ 125/3 ครับ เดี๋ยวตามนี้กันไปดูช่องเขาขาดกันใกล้ๆเลยนะครับ
หลบแดดค่ะ ร้อนมากเลย
และเส้นทางรถไฟสายมรณะนี้ก็สร้างขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะคะ เมื่อปีพ.ศ. 2485 จากสถานีชุมทางหนองประดุก อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ผ่านจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ผ่านแม่น้ำแควใหญ่ ไปทางทิศตะวันตก จนถึงด่านเจดีย์3องค์ และปลายทางที่เมืองตาลพยูสยะ ประเทศพม่า รวมมีระยะทางถึง 415 กิโลเมตรนะคะ และช่องเขาขาดด้านหน้านี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของทางรถไฟสายมรณะค่ะ ที่ยังหลงเหลืออยู่ และปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีรถไฟวิ่งผ่านช่องเขาขาดนี้ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ชมและถ่ายรูปกันนะคะ
ตอนนี้นะคะ เราก็เดินมาถึงระหว่างช่องเขาขาดแล้วค่ะ ซึ่งตอนเดินมานะคะ แดดเนี่ยแรงมากๆเลย แต่พอมาอยู่ตรงนี้เนี่ยลมพัดชื่นใจมากๆเลยค่ะ
ทำไมเขาถึงเรียกช่องเขาขาดว่าช่องไฟนรก เราเนี่ยก็จะย้อนไปเมื่อเดือนเมษายน 2486 ค่ะ ซึ่งการตัดเจาะภูเขาสร้างทางรถไฟเนี่ย ปรากฏว่างานเนี่ยล่าช้ากว่ากำหนดจึงต้องเร่งงาน ซึ่งแรงงานแต่ละกะเนี่ยต้องทำงานถึง 18 ชั่วโมง โดยงานส่วนใหญ่เนี่ยล้วนใช้แรงงานคนทั้งสิ้นเลย เช่น การสกัดภูเขาด้วยมือ อุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยก็มีเพียงค้อนและสิ่ว สกัดเจาะภูเขาที่เป็นหินปูนค่ะ บวกกับอากาศหน้าร้อนของเมืองไทย รวมถึงภาวะการขาดแคลนน้ำและอาหารเนี่ยทำให้เชลยศึกเจ็บป่วยล้มตาย ถ้ายังไม่ตายเนี่ยก็จะมีร่างกายที่ซูบผอมจนเหลือแต่กระดูก และในเวลากลางคืนนะคะ แสงไฟจากตะเกียงและคบเพลิง จะสะท้อนเห็นเงาของเชลยศึกและผู้คุม บนผนังช่องเขาขาดนี้ทำให้ที่นี่ได้รับขนานนามว่าช่องไฟนรก หรือ Hellfire Pass นั่นเองค่ะ
ดูหินบริเวณตรงนี้นะคะ นี่เป็นโพรงเข้าไปเลยค่ะ โหแบบแล้วมีลวดลายแบบเป็นธรรมชาติ สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ
โอ้โห หินที่นี่หล่นลงมาก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูรถไฟวิ่งผ่านช่องเขาขาดกันนะครับ นี่ก็เป็นรถธรรมดาขบวนที่ 257 ต้นทางสถานีธนบุรี ปลายทางสถานีน้ำตกนะครับ ทำขบวนโดยรถจาก GE หมายเลข 4007 ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ